ซูเปอร์ฯเกลี้ยง ก่อนพายุวิภาเข้าแต่ผัก 1 ชนิดขายไม่ออกคนจีนพร้อมใจเมินเพราะอะไร ภายในซูเปอร์มาร์เก็ตที่โล่งเกลี้ยงก่อนพายุวิภาเข้าแต่มีผักอยู่ชนิดหนึ่งที่ชาวจีนพร้อมใจกันไม่ซื้อ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงถูกเมินขนาดนี้ บนโซเชียลมีการถกเถียงกันมากมายว่าทำไมผักชนิดนี้ถึงไม่ค่อยมีคนเลือกเก็บไว้เป็นเสบียงยามหน้าฝนหรือช่วงพายุเข้า ก่อนพายุวิภาจะพัดขึ้นฝั่งในจีนมีการคาดการณ์ว่าความแรงลมจะพัดกระโชกถึงระดับ 10 พร้อมฝนตกหนักและน้ำท่วมในวงกว้างหลายครอบครัวจึงรีบไปตลาดและซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อกักตุนเสบียงไว้ล่วงหน้า ในช่วงเวลานั้นแผงขายอาหารตั้งแต่เนื้อปลาไข่ไปจนถึงผักผลไม้ต่างก็เกลี้ยงร้าน แม้ว่าหลายครอบครัวยังมีอาหารเก็บไว้ในตู้เย็น แต่ความกลัวว่าจะพลาดก็ทำให้รีบวิ่งไปยังร้านใกล้บ้านเพื่อซื้อของสดเพิ่มเติม คลิปและภาพของแผงขายของที่เกือบหมดเกลี้ยงมีเหลือเพียงไม่กี่รายการถูกแชร์แพร่หลายทั่วแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียตลาดเกิดปรากฏการณ์ตื่นตระหนกซื้อของอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนผักและอาหารสดบนชั้นวางของซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อหลายแห่งเช่นมอลล์ถูกซื้อจนหมดเกลี้ยงแต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนแชร์ภาพผักชนิดหนึ่งที่ยังวางอยู่เต็มชั้นไม่มีใครสนใจหยิบซื้อเลย เจ้าของบัญชีดูยินชื่อหยีโอลิงได้ถ่ายคลิปในซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านซึ่งเธอบอกว่าแม่ให้ไปซื้อของแต่เมื่อไปถึงเกือบจะหมดเกลี้ยงและยกเว้นเซเลอรี่หรือขึ้นฉ่ายฝรั่งที่ยังเต็มชั้นเธอจึงรู้สึกสงสัยไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงไม่เลือกผักชนิดนี้จนต้องโทรกลับไปถามแม่ซึ่งแม่เองก็ดูลังเลและไม่อยากซื้อผักขึ้นช่ายแถมยังบอกให้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นแทนด้วย ไม่มีใครอยากซื้อผักชนิดนี้เหรอ นี่คือคำถามที่หลายคนตั้งขึ้นในกลุ่มโซเชียลมีเดียหลายคนถึงกับพูดเล่นพูดจริงกันว่าพอพายุเข้าแล้วจึงรู้ว่าคนจีนหลายคนไม่ชอบกินขึ้นฉ่ายฝรั่งมากขนาดนี้เรื่องนี้จึงกลายเป็นประเด็นถกเถียงกันอย่างคึกคักในหมู่ชาวเน็ตทันที อย่างไรก็ตามหลายคนชี้ให้เห็นว่าการที่ขึ้นฉ่ายฝรั่งไม่ค่อยถูกเลือกเป็นอาหารสำรองในช่วงพายุเป็นเรื่องเข้าใจได้เพราะไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะใช้ขึ้นฉ่ายฝรั่งในการปรุงอาหารปกติผักชนิดนี้มักนิยมซื้อเพื่อใช้ในอาหารลดน้ำหนักหรือนำมาทำน้ำผักปั่นมากกว่า นอกจากนี้หากเกิดเหตุการณ์ไฟดับซึ่งมีโอกาสสูงในช่วงฝนพายุผักชนิดนี้จะเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วหรือเน่าเสียได้ง่าย เพราะขึ้นฉ่ายฝรั่งมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง 95% ทำให้เมื่อเก็บไว้ในที่ชื้นหรืออับอากาศจะเกิดการลื่นเสียความกรอบได้ ตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารและเกษตรกรรมจากฮ่องกงฟู้ดเคาน์ซิลกลุ่มอาหารที่เหมาะสมในช่วงฝนพายุคือผักและผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยเก็บรักษาง่ายควบคู่กับอาหารแห้งและอาหารกระป๋องเพื่อให้ได้สารอาหารครบถ้วนและลดความเสี่ยงจากการเน่าเสียในช่วงไฟฟ้าหรือระบบน้ำขัดข้องรวมถึงการเดินทางไปซื้ออาหารที่ลำบาก ในสถานการณ์ฝนพายุผู้คนมักเลือกอาหารที่มีพลังงานสูงปรุงง่ายและไม่พึ่งพาเครื่องใช้ไฟฟ้ามากเช่นอาหารกระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวปั้นอาหารแห้งเป็นต้น ทำให้ขึ้นฉ่ายฝรั่งถูกมองว่าน้อยความสำคัญเมื่อเทียบกับตัวเลือกอื่นที่เหมาะกับการเก็บสำรองระยะยาว นสพเค01กล่าวเพิ่มเติม ชาวเน็ตหลายคนก็ออกมาแชร์บรรยากาศในซูเปอร์มาร์เก็ตช่วงที่ผ่านมา เช่น พอได้ข่าวว่าพายุจะมาสิ่งแรกที่แม่ฉันทำคือรีบออกไปซื้อของกินทันที ขนมปังที่อีแอนมอลขายหมดเกลี้ยงผักก็เหลือแค่ไม่กี่กำฉันอยากซื้อส้มแค่1 กิโลยังเหลือแค่2 ลูกสุดท้าย จริงๆร้านอาหารซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าหลายแห่งก็ยังเปิดอยู่ช่วงพายุนะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นแต่เข้าใจก็แหละเพราะฝนหนักคนก็ไม่สะดวกออกไปไหนอยู่บ้านปลอดภัยสุด หลายคนไม่ค่อยชอบกินขึ้นฉ่ายฝรั่งอยู่แล้วแถมยังมีผักอย่างอื่นให้เลือกอีกเยอะและการเอาขึ้นฉ่ายฝรั่งมาทำอาหารก็ค่อนข้างยุ่งยากด้วย สื่อจีนรายงานว่าหลังพายุวิภาพัดขึ้นฝั่งที่มณฑลกวางตุ้งช่วงบ่ายวันที่ 20 กรกฎาคมทางการท้องถิ่นได้ระดมมาตรการฉุกเฉินหลายอย่างเพื่อฟื้นฟูความเสียหายขณะนี้หลายพื้นที่เช่นกวางซียูนนานและไหหนานยังคงมีการแจ้งเตือนฝนตกหนักและเสี่ยงน้ำท่วม ขณะเดียวกันหน่วยกู้ภัยจากส่วนกลางยังคงถูกส่งไปประจำตามพื้นที่เสี่ยงเพื่อเร่งฟื้นฟูระบบไฟฟ้าน้ำประปาการขนส่งและดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว